อดีตทหารผ่านศึกตราดเดินเท้าเข้ากรุงนะคะในระยะทาง สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ถวายแม่หลวงของแผ่นดิน ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ ห้า วันค่ะ นายสายหยุดวิไลอายุ หกสิบ ปีค่ะ เป็นชาวตำบลท่ากุ่ม อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด เป็นอดีตทหารผ่านศึกขณะนี้ปลดประจำการแล้วนะคะแต่งกายด้วยชุดสีดำพร้อมกระเป๋าเป้สะพายหลังหนึ่งใบ มีธงชาติติดสองธง ด้านหน้าห้อยพระบรมฉายาลักษณ์พระพันปีเดินทางจากบ้านเกิดในตำบลท่ากุ่ม อำเภอเมืองตราด มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร เพื่อถวายสักการะพระบรมศพพระพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง โดยนายสายหยุดกล่าวว่าตนเองนั้นเดินทางมาจากโรงเรียนตชดท่ากุ่มให้เหตุผลนะคะว่าอยากทำภารกิจเพื่อแม่ของแผ่นดิน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นเคยเดินทำภารกิจแบบนี้มาแล้ว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพ่อของแผ่นดินรัชกาลที่ เก้า โดยในครั้งนั้นเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนในครั้งนี้ตนเองใช้เส้นทางทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สาม สุขุมวิทเป็นหลักในการเดินทางไปยังกรุงเทพมหานคร ซึ่งสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นายสายหยุดคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ ห้า วันนะคะ และหากประชาชนที่พบเห็นหากว่าท่านยินดีที่จะช่วยเหลือสิ่งของไม่ว่าจะเป็นน้ำหรืออาหารก็พร้อมรับนะคะ แต่ไม่รับเงินสดโดยเด็ดขาดค่ะ
โรงเรียนตชดครับผม
ตชดไหนนะครับ
ท่ากลุ่มบ้านท่ากลุ่มครับผม
ท่ากลุ่ม เหรอทำไมถึงต้องมาเดินอย่างเงี้ยครับ
ก็อยากทำภารกิจเพื่อแม่
ครับ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับผม
อืม
ถวาย เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งสมัยพ่อหลวง
ครับ
ครับก็อยากจะทำความดีเพื่อท่านอีกสักครั้งหนึ่ง
อืมตอนตอนนั้นพ่อหลวงนี่ทำตรงไหนครับ
จากอุบลครับผม
อ๋อแล้ว
ผมเดินจากอุบลปีห้าเก้าฮะ
อ๋อแล้วทำไมตอนนี้มาเริ่มต้นที่ตราด
ตอนนี้ ผมย้ายมาอยู่ตราด
อ๋อ
ครับผมย้ายมาอยู่ตราดได้สองปี
แล้วเพิ่งเดินวันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกครับเพิ่งจะเริ่มตอนเจ็ดโมง
จะใช้ จะใช้เวลากี่วันครับ
ก็ผมจะกล่าวว่าถ้า ไม่อุบิเหตุอะไรผมก็จะประมาณห้าวันนะฮะ
อืมก็คือเดินเดินไปเรื่อยๆครับ
แล้ว ครับเรื่อยๆประมาณห้าวัน
แล้วถ้ามีคนมาช่วยมาอะไรเนี่ยเอารับไหม
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาครับผม คือถ้า ถ้า แล้วแต่จะกรุณาแล้วกันผม ครับจะทำภารกิจให้ดีที่สุด
ไม่รับเงินใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่รับเงิน
ครับผม
อ๋อ